สวัสดีครับวันนี้พามาดู MU-X จัดโปรป้ายแดงอย่ามาใส่กล่องเลยเพราะว่ามันอืดมากก็จะมีกล่อง remap กระป๋องกรองอากาศวัด boost สายตรงรุ่นด้วยพาไปลองขับกันดูฮะว่าเดิมๆเนี่ยมันอืดขนาดไหน
บูท27 28ควันไม่มีนะ
อ๋อ
วิ่งดีเลยนะเนี่ย
นี่โหมด2หูต่างนี่ขนาดท่อเดิมนะ เดี๋ยวลองปิดกล่อง คนละ feel
หน่วงกว่าเยอะเลย
เนี่ยเหยียบสุดแล้วนะ
อ่า
พอกดเปิดปุ๊บ โอ้โห
โอ้โห
คนละเรื่อง สวัสดีครับวันนี้พามาดู MU-X จัดโปรบ้างนี่รถป้ายแดงอย่ามาใส่กล่องเลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันอืดมากเดี๋ยวพามาดูกันคันนี้จัดชุดโปรเหมือนคันเมื่อวันก่อน 1.9 อ่ะก็จะมีกล่อง remap กระป๋องกรองอากาศ วัด boost ประมาณ 5-6 อย่างนี้แหละสายตรงรุ่นด้วยเดี๋ยวพามาดูกันอีกทีนึงก่อนรายละเอียด ไม่เห็นสบายนะมึงไม่ต้องเปิดเลยนะ
<laughs>
มาดูหน้าห้องเครื่องก่อนว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างหลังจากใส่กล่อง บกเนียนๆฮะ นี่กระป๋อง มืดตึบมองไม่เห็นเลย เหมือนเดิมครับขาสแตนเลสหนาครับแล้วก็ powder coat อีกทีหนึ่งคือทำสีด้วยความร้อนนะฮะกรองอากาศ Data Tech Tornado นะฮะแล้วก็สายแอมโกนะฮะ ฝั่งนี้ก็จะมีอะแดปเตอร์วัด boost นะฮะเพื่อต่อวัด boost เข้าไปข้างใน ด้านใต้จะเป็นสายตรงรุ่นเนียนมากมองไม่ออกว่าใส่กล่องอาจจะเปิดให้ดูก็ได้นะ เนี่ย ซ่อนเนียนๆเก็บเนียนๆสายไม่มีพับไม่มีขาดแน่นอน โอเค นี่ก็คือชุดข้างหน้านะฮะ นี่พี่เขาเพิ่งวิ่ง 30-40 โลเองนะ มีฝากระโปรงหน้าคาร์บอนและป้ายยังแดงอยู่เลยเดี๋ยวไปดูข้างในไปดูข้างใน
อืม
ไปดูภายนอกกันดีกว่านี่ดูล้อฝั่งนี้ดีกว่าล้อฝั่งนี้สวยกว่าฝั่งนี้ดูดิ
<laughs>
อันนี้เป็น ล้ออะไรวะเนี่ย TE 37 T 37สีเหี้ยอะไรวะเนี่ย
สีเทาดำ
สีดำไม่ใช่เหรอวะหรือสีกันวะ
เท่ากันเหรอ
ไม่รู้อะ ก็ T 37แล้วกันยาง265 60 18ยางเหี้ยอะไรวะเนี่ยสกายเลสเหรอ
อ๋อสกายเลสสกายเลส
มึงรู้จักเหรอ
เคยเห็นคนใส่บ่อยเอ้ยคนใส่เยอะ
เหรอ
อ่า
ไม่เคยเห็นเหมือนกัน หลอกยางแม่งลายแปลกๆมันดูไม่ค่อย
ลายเหมือนนี่ไรเดนเลย
เหรอ
อ่า
ว่าเนี่ยยอดฮิตจะต้องเป็นอย่างนี้นี่
อันนี้ อันนี้เฟี้ยวอันนี้เฟี้ยว
อุ้ยนี่โตโยแต่ดัง เฮ้ยลายนี้ไม่ดัง ลายนี้ไม่ดังโตโยลายเนี้ย
พี่ พี่เคยใส่ไหมอ่ะ
อีกลายหนึ่งดังก็เคยใส่ไม่กี่วัน
<laughs>
โอเค ก็ส่งรถดูดีฮะด้านหน้ามีคาร์บอน
รู้แต่ถ้ายางนี้เฟี้ยวเลย
ด้านหลังไม่มีอะไรเลย ไปเดี๋ยวเราพาไปลองดูให้ดูฝั่งนี้ก่อนมีกล่องนี่ฝั่งนี้มีกล่องมาดู นี่ เป็นกล่องบวก remap นะฮะ ก็ remap เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะพาไป ลองขับกันดูว่ารถเดิมๆแม่งอืดขนาดไหนไปดูบัตบูธฝั่งนู้นดิฝั่งนู้นสวยบัตบูธอะ เปิดเบาๆดิโหนี่ไฟด้วยเป็นไง สวยจริง มึงก็เปิดรถเขาซะแรงเลยเจ๋งไอ้เหี้ย
เปิดเบาแล้ว
ไปฮะเดี๋ยวเราจะพาไปลอง ขับกันดูฮะว่า เดิมๆเนี่ยมันอืดขนาดไหน
เสียงเป็นไร
เสียงเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ แต่เราสัมผัสมันได้ เท่ปะ
โคตรเท่เลย
ไประวัง แม่งเหมือนแอร์รถบัสเลย เป็นช่องแบบเนี้ย
เออสีมันคมเขาได้แรงบันดาลใจมาจากพวกรถทัวร์หรือเปล่า
ไฟหลังแม่งตลกตลก บอกไม่ถูกนะท่านผู้ชม แต่บอกได้คำเดียวว่า เฟี้ยวมาก เฮ้ยรถวิ่ง300กว่าโลไหมเนี่ย
300
เขาบอก30
เอ้ยสามเดี๋ยวนะเดี๋ยวขอดู อุ้ย339
เขาบอกวิ่ง30กว่าโล
มาจากบ้านหรือเปล่า30 กว่าโล
เขาเพิ่งใส่แม็กเสร็จแต่เขาบอก
หมายถึงใส่แม็กได้แค่30 กว่าโลก็มานี่เลยหรือเปล่า
อ๋อ
300 กว่าโลแล้ว
มีจุดหรือเปล่า
ไม่มี เออช่วงนี้ตาลายๆด้วย ไม่ได้ใส่แว่นแล้วเลย
ระวังนะโดนกัดเดี๋ยวจะเป็นไข้เลือดออก
ไม่ใช่ยุง
ช้าไปปะวะ
มันประมวลผลอยู่พี่ <laughs> ไม่สามารถประมวลผล แบบว่ารวดเร็วได้ มันเป็นอันตรายต่อซอฟต์แวร์
ของมึงไม่น่าจะอัปเดตอะไรได้แล้ว
<laughs> มันตันที่เวอร์ชันนี้แล้ว
เดี๋ยวเรามาลองปิดกล่องขับกันดูก่อนนะฮะโอ้แต่ว่ามันต้องขับดีอยู่แล้วแหละเพราะว่าเราเปลี่ยนกระป๋องเวสเกตแล้วก็
นี่แมปเลย
remap ไปแล้วส่วนหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวลองเหยียบลองเหยียบดูดิ ก็ยังตื้อๆนะ
ใช่
พอแต่ท้ายแรงว่ะ
ใช่ใช่
ว้าวโอ้ได้ยินเสียงไหม
<laughs> เข้าปุ๊บเลย
บอกมันเข้าล็อก
เออ
ปิดกระจกดีกว่าจะได้ยินเสียงท่อหน่อย อ่ะ โอ้พุ่งละ ดูบูทด้วย
บูท27 28โอเคนิ่ง
โอเค
ควันไม่มีนะ
พอ
วิ่งดีนะเนี่ย
ก็ไม่หวือหวาครับพอท่อมันไม่ดังแล้วมันจะไม่รู้สึกอะไร แต่ถามวิ่งดีกว่าเดิมไหมยังไงก็ต้องดีกว่าเดิมอยู่แล้ว
ใช่
เวลาจูนก็จะต้องดู พวกค่าแรงดัน พวก <coughs> ต่างๆว่ามีอะไรผิดปกติไหม แล้วก็สังเกตภายนอกฮะเสียงควัน ก็เอาง่ายๆรูป กลิ่น เสียงใช่ปะ
ใช่
ก็คือดูด้วยสายตา
ใช่
ฟังด้วยเสียง
อืมดมด้วยกลิ่น
ดมด้วยกลิ่น
ดมทำไม
เอ้า
ดม
ก็ดูด้วยสายตา
อ่า
ดมด้วยกลิ่นมีอะไรไหม้ไหมสายไฟช็อตหรือเปล่า
สุดยอดเลย
ควันเยอะเกินไปมีกลิ่นและท่อรั่วเข้ามาในรถหรือเปล่า
อ่า
เสียงมีเสียงเคกไหม
อ่า
มี <coughs> เสียงท่อแตกหรือเปล่า
อืม
เสียงรถหลังมาหรือเปล่าเราก็ต้องคอยฟัง
อ่าใช่
สมองโอ้ลืมไปมึงไม่มี
<laughs>
สมองก็จะต้องคอยวิเคราะห์3อย่างเนี้ย
ใช่
ไป นี่โหมด2โหต่างนี่ขนาดท่อเดิมนะ
โอ้โหคนละเรื่องควันโชยโชย ควันโชยโชยควันโชยโชย
เบาๆโหดีกว่าเดิมเยอะไอ้เหี้ย
<laughs> แต่ช่วงท้ายควันเริ่มบางบาง
พอแล้วล่ะเขาไม่ค่อยได้เหยียบ
บู28นิ่งๆเลย
โอเคไม่ต้องตั้งใหม่ เดี๋ยวลองปิดกล่องดูอีกที ไป คนละ feel
หน่วงกว่าเยอะเลย
เนี่ยเหยียบสุดแล้วนะ
อ่า
พอกดเปิดปุ๊บโอ้โห
โอ้โห เนี่ยเปลี่ยนเลย
พอ คนละเรื่อง
อ่า
ชัดเจนนะฮะนี่ขนาดท่อเงียบๆนะ
อืมใช่
คือจริงๆแล้วรถที่มาใส่กล่องเนี่ยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนท่อวาล์วไม่ต้องแก้คลัตช์ไม่ต้องทำเพราะว่าเป็นเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดาก็ไม่ต้อง
ใช่
นั่นแหละเราจูนอยู่ใน limit นะท่านผู้ชมก็ต้องบอกไว้ก่อน บางคนบอกว่าทำไมคลิปนี้ดูเหนื่อยๆจังก็ ล้างบ่อปลามา <laughs> ไม่ใช่ทำงานทั้งวันนะออกไปล้างบ่อปลามาครับพอดีขี้ปลามันตันนะ จ้างเขาก็หลายบาทนะก็เลยล้างกันเอง
เออใช่ แต่อย่างน้อยก็สะอาดแล้ว
สะอาดไปบ่อหนึ่ง
อืม
อีกบ่อนึงเดี๋ยวพรุ่งนี้ เห็นบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้เตรียมกิ่งว่ายน้ำมา กูเลยเชื่อเขาเลย น้ำอยู่แค่ครึ่งขา กางเกงเขาอยู่ตรงหัวเข่าขากางเกงอะแต่เขาเปียก เปียกขึ้นมาถึงกระเป๋าอะ เอ๊ะมันเปียกยังไงวะน้ำแม่งครึ่งขา นึกสภาพเนี่ย สมมตินี่คือขาแล้วกันไอ้ที่นี่คือกางเกงอยู่เนี่ย แต่น้ำมันอยู่ตรงเนี้ย แต่มันเปียกขึ้นมาถึงนี่ ไม่รู้มันเปียกยังไงของมัน สงสัยจังหวะกูเผลอมุดลงเล่นหรือเปล่า หรือไม่ก็ต้องมีจังหวะมึงทำอะไรหล่นสักอย่างแล้วเหยียบปุ๊บหยิบขึ้นมาอย่างเงี้ยตกใจแล้วก็ย่อเข่าอะไรแบบเนี้ย
โอ้โห
น่าจะใช่เพราะมัน ดูจากลักษณะมันวิเคราะห์โดยแบบทางวิทยาศาสตร์มันไม่น่าจะเปียกได้อะ ตรงนี้ก็พอมั้งวัยรุ่น เดี๋ยวหน้ารถเขาเป็นรอย โอเคนะฮะสำหรับ MU-X ก็จะประมาณนี้ เมื่อกี้ก็มีอีกคันนึงนะ MU-X มาคู่กันแต่ว่าคันนั้นทำที่อื่นมา มาแก้ remap มีอาการกระตุกกระเด้าแล้วก็ ล้อรอบด้วยใส่กระป๋องมา กระป๋องเขาก็จะไม่เหมือนกระป๋องผมคนละสูตรกันเลยขาก็ใช้ขาเดิมเจาะของผมเป็นขาที่ ทำมาเพื่อ 1.9 โดยเฉพาะ โอเค เสร็จแล้ว